นี่ไง นี่ดู ครั้งหนึ่งนี่คือเข้าเยอะนะ ดูดิ เซตเซตมา มาจ้ะป้าบป้าบป้าบไปครับ ทะลุทะลวง สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆไปลองไททัน Bjorn กัน <laughs> มาแล้ว โอ้โหกว่าจะเข้า test ได้คือ สองสาม อาทิตย์เข้าไม่ได้เลยแหมแล้วไททัน Bjorn ใน test นี้ครับผมโคตรเท่เลยดูดิ มีเกราะออกมาด้วยแหมเป็นเกราะเวทด้วยนะ ว้าวสำหรับไททัน Bjorn ใน test นี้นะครับผมอยู่ที่เลเวลตันนะ เลือดอยู่ที่ เก้าแสนครับผม และเวลากลิ้งอ่ะมันก็จะมีรัศมี damage ด้วยบึ้มบึ้มบึ้มเลยว้าว แต่ว่าดู speed มัน สี่สิบ ไมล์ต่อชั่วโมง อืมต่ำเตี้ยเรียดินมากๆ และตอนกลิ้งครับผม มันจะถึกทนขึ้นอ่ามีรัศมีระเบิดใช่ไหมแต่ว่าจะกลิ้งช้าลง คือแทนที่จะกลิ้งเร็วกว่าตอนเดิน เดินเร็วกว่ากลิ้งซะงั้น บ้าบอ มาพร้อมกับอาวุธทั้งสองขนาดเลยครับผมฮูกินขนาดอัลฟาแล้วก็มูนินขนาดเบต้าครับฮูกินนะครับผมเป็นขนาดใหญ่ damage อยู่ที่ ห้าพันหกร้อย แต่ว่ายิงที่ระยะ สามร้อยห้าสิบ เมตร เป็นปืนที่ยิงให้หมดก่อนแล้วถึงจะ reload ครับผมและ reload แปด วินาทีสำหรับมูนินครับผมเป็นปืนขนาดเล็ก damage อยู่ที่ สามพันแปดร้อย ครับผมยิงที่ สามร้อยห้าสิบ เมตรและ reload แปด วินาทีเท่ากัน คือปืนเลเซอร์ยิง สามร้อยห้าสิบ เมตร และหมีวิ่งช้าๆ สี่สิบ ไมล์จะไปยิงใครทันหรือเปล่า ว้าว <laughs> ก็ต้องไปลองเล่นกันดูครับผม ไปครับเพื่อนๆไปดูดีกว่าว่าเจ้าหมี Bjorn ใน test เนี้ยมีเกราะเวทด้วยเนี่ยมันจะเล่นเป็นยังไงบ้างไปกันเลย ว้าว ถ้าเพื่อนๆซื้อของใน web shop ในส่วนนี้เพื่อนๆพิมพ์โค้ด DMBL ลงไป ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ใช้โค้ด DMBL นะ love love เลย โดนล็อกอีก โอ้โห ชีวิต ล็อกไว้ครับ เฮ้ยอ่ะตัวข้างบนอีกโอ้โห มาลิสครับ ต้องโดนแล้วล่ะ ต้องโดนแล้วล่ะแหมไปไปไปต่อครับ เราจะเอาไททันออกมาให้เร็วที่สุดนะ <laughs> แต่ว่าเร็วยังไงมันก็ยังดูไม่ทันใจเลยว่ะ ใน test server น่าจะแบบเออแบบทำให้แบบไททันออกเร็วกว่าปกตินิดนึงก็ได้ กว่าจะลองไททันได้นะโห จัดไปดิ เอาดิ เอาดิ เสร็จดีครับ เสร็จดีครับเฮ้ย dark เหรอ dark เหรอ มา corner shoot ไปครับ เฮ้ย dark หายตัวแค่ห้าวิแหละ ว้าวว้าวว้าว corner shoot ครับ เสร็จดีครับ ต้องเสร็จแล้วล่ะ อ้าวอ้าวโดน โดน dark dark มา dark มา เฮ้ย ปืนแดงอีกแล้วเหรอ ว้าว เดี๋ยวก่อน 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 ไอ้นี่ สี่ร้อย เมตร ไม่ถึงอีกโหแล้ว cooldown สิบสองวินะ มา มา นี่ไงนี่ไง โอ้ยโอ้ย โอ้โหแทบหมดแล้วเลือดเราอะ โอเคผมว่าไอ้ดักมันก็กำลังดีนะไม่ได้ดูแบบรุนแรงเกินไปนะ เออว่ะ รีสไหมครับ นี่เซตเซตเซตโดนไล่ออกมาเร็วตอนมันออกมาเร็วเร็ว โอ้โหเสร็จเลย ไอ้นี่ยังเสร็จเลยเพื่อนเราอ่ะ เสร็จครับ คอนดอร์ครับ โอ้ยเสร็จกันแหม่ปืนยิงช้าเหลือเกิน แฟนทอมจ้า ไปครับผม คอนดอมอยู่ข้างบน ไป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  โอ้โหฝั่งนี้เต็มเลยอะศัตรูอะ ยานแม่ลงไปครับเสร็จกัน โอ้ย เฮ้ยอะไรปุ๊กปุ๊ก เฮ้ยตัวเพื่อนเราหมดแล้ว บียอนครับไป เร็วดิกิ้งดิเออ จักจ้าอืดอาดนั่นน่ะ ตัวใหญ่แล้วยังช้าอีกนะ แต่ประเด็นคือปืนสามร้อยห้าสิบนี่แหละผมว่ามันเล่นยาก ทำให้ทำอะไรก็ลำบากนะ โอเคครับ จัดไปโอ้ยถอยถอยถอยต้องถอยว่ะ เสร็จป่ะ โอ้โห เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนขอ reload ปืนก่อนครับ เนี่ยคือตอนนี้มันกิ้งเร็วกว่าเดินเออ มา ช็อตไปดูครับ เฮ้ยไม่โดนเลยเหรอ ตลกแล้ว บ้าบอ สองหนึ่งครับ ต้องเข้าแหละต้องเข้าแหละต้องเข้าแหละ dark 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 มา dark มา เฮ้ย damage ศูนย์อีกแล้ว งั้นลองลองกิ้งดูดิกิ้งกระแทกกระแทกดูดิ เฮ้ยแรงด้วยนะ ดูดิเข้าโบ๊ะโบ๊ะหนึ่งนี่คือเยอะนะเนี่ย ว้าว Crisis ครับ รัศมีร้อยว่ะ ดูดูดู dark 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 มา เฮ้ยก็ใช้ย่อยนะไอ้กระแทกกระแทกเนี่ย เฮ้ยเบอร์เซเลียว่ะ อือหือ แอบก่อนจ้าแล้วเราจะเข้าไปถึงไหมเนี่ยปืนโค้งเนี่ยเฮ้ยเมาเลอร์มา สวยแล้วสวยแล้วแหมรีบรีบรีบ รีบ รีบช็อตเอาเลยนะ มาดิลองดูดิมาล็อกด้วยครับผมผมบอกเฮ้ยก็แรงดีว่ะ เดี๋ยวก่อนดิเดี๋ยวก่อนดิขอกระแทกไปก่อนครับรัศมีร้อยนึงว่ะ นี่ไงนี่ไงไอ้นี่อีก โอ้ย โถเว้ย มาวะ เพิ่มพลังครับวิ่งเร็วๆก่อนมาหูแป๊กแป๊กนี่คือเข้าเยอะมากอ่ะ โอ้ย เสร็จกันเลยแตก เยอะจัด โอ้โห เสร็จเลยเจอลีดอย่างนี้เข้าไปนะมา บิยอนจ้า มีกิ้งครับ อ้าวหายไปแล้วอ๋อนี่อยู่นี่เอาเศษดีครับเศษดีครับเอากิ้งก่อน นี่มีกระแทกกระแทกนะ หูแรงนะไอไอตัวรัศมีมันเนี่ย เออตานี้รู้สึกว่าเออมันมันไม่ขี้เหร่เหมือนเดิมแล้ว อันนี้หนีหนีเฮ้ย จัดไปครับผม นั่นไง reload อีก มาเพิ่มเพิ่มพลังก่อนโอ้โห reload ช้ามากปืนใกล้แต่ reload ช้ามากครับ ต้องโดนแล้วครับผมเสร็จว่า แน่หนีอีก กระแทกไป เดี๋ยวกันนะไอ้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 ตัวอะไรวะเนี่ย อ๋อดักครับ ดักดักเรามีรัศมีนะกระแทกไปกระแทกไป ปึ้งปึ้งปึ้งไปครับนี่ไง นี่ดู ครั้งหนึ่งนี่คือเข้าเยอะนะ ดูดิ เซตเซตมา มาจ้ะปาบปาบปาบไปครับทะลุทะลวงทะลุทะลุเฮ้ยคันดอคันดอมา จัดไปครับ เร็ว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 เซต วู้กิ้งก่อนครับผม เพราะว่าเรามีรัศมีระเบิดเนี่ยพวกหายตัวก็ไม่รอดป่ะนี่ไงนี่ไงนี่ไง เห็นป่ะเห็นป่ะกระแทกกระแทกเข้าไปครับ กระแทกเข้าไปครับกระแทกเข้าไป ไม่โดนดีเหรอเฮ้ย ยานแม่ครับ เอ๊เดี๋ยวก็หมดเดี๋ยวก็หมด อือหือคือแปลงโหมดปุ๊บเสร็จเลยอ่ะ โอ้โห มาจ้า เฮ้ยไททันจะรอดไหมเนี่ย ว้าว อู้อู้อู้ โหโดนช็อตครับ สวยแล้ว โอ้โห แล้วช็อตแบบรุนแรงด้วยนะนั่นไงนั่นไงสวยเลยแหมมาสักใกล้สิพี่ ไม่เอาสิครับไม่เอาสิครับ แอบก่อน อุ้ยเกือบไม่รอด นั่นไงหายตัวแล้วหายตัวแล้ว โยนไหมครับ จัดไปดิ นี่ไงนี่ไงนี่ไง หุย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  เสร็จดีครับอย่างเงี้ยเงี้ยเรียบร้อย วู้ ไอ้มาเว้ยกลับมานั้นโอ้ยอะไรวะเนี่ย เออขึ้นไม่ได้นะ อุ้ยแปดร้อยเมตรเนี่ย ไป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 ลองดูครับ นี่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 ยิงไปครับ หกร้อยเมตรหกร้อยเมตร โอเคเราโยนเข้าไปก่อนเลยครับ นี่ จัดไปให้แรงนะจ๊ะ แรงนะจ๊ะ คัตเตอร์ครับสวนได้สวนได้สบายว่ะ แหมต้านทานแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แบบให้สะท้อนกลับมา สามสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โหโดนยั่วยุแต่ยั่วยุนี่ก็ก็แสบเหมือนกันเรายิงคนอื่นไม่ได้เลยอ่ะเออ จัดไปครับ โอ้โหจบ <sighs> บิยอนครับมา กลิ้งสิกลิ้งปานี่เห็นไหมมีไฟมีไฟ ว้าจัดไปครับเอ้ยสามร้อยห้าสิบนี่ว่า โอเค ไปครับลองกลิ้งกันดูเฮ้ยดูดิระเบิดบึ้มบึ้มบึ้มเลยอ่ะ ไอเนมาข้างหลังมาข้างหลัง จัดไป เออ เพิ่มพลังครับเกราะเกราะเกราะ หูสองตัว เฮ้ยไม่ไหวว่ะยิงก่อนครับ โดนล็อกด้วยเพราะว่ามีนักบินไงมันเลยโดนล็อกได้ โอเค นี่หิวเลือดด้วยนะ ตอนกลิ้งนี่หิวเลือดด้วยนะ จัดไปดิ นี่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  มี Last Stand Titan ด้วยครับ โอเค ก็ถือว่าก็ใช้ได้ เฮ้ยกลิ้งก่อน นานนานเฮ้ยก็อึดแล้วคือไอ้ test แรกอะโคตรจะกลาก โอ้โหง่าหงายหน้าหงาย หมดยางหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วกลิ้งโอ้โหตัวมันใหญ่นะดูดิ ลูกเบ้อเริ่มเลยอะ ใหญ่กว่าไอ้ไททันดิวเลอร์เยอะเลย อะไรจัดไปครับเพิ่มพลัง เสร็จปะ ลวงนี่ไงนี่ไง เห็นแล้วมีเกราะนะ อย่างเฟี้ยว แฟนทอมครับอ้าว กลิ้งก่อน โอ้โหเสร็จกันเลยเสร็จกันเลยครับ เทเบา ว้าว โอ้โห โคตรเจ๋งอ่ะ กลับมาลงจอดแล้วครับผมเฮ้ยถ้าเกิดเพิ่มความเร็วให้มาอีกนิดนึงน่าจะดีนะ คือมันกลิ้งก็ช้าอยู่และปืนระยะสามร้อยห้าสิบเมตรอ่ะผมว่ามันมันมันเล่นแปลกๆว่ะอ่ะอาจจะเอาปืนนี้เล่นกับเจ้าดิวเลอร์เฮ้ยผมว่าน่าจะ work เพราะว่าเวลามันยิงศัตรูเนี่ยมันก็จะวิ่งไปหาตัวอื่นด้วยอ่า Strike Shock Train ครับผมแต่ว่ามันก็จะช็อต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 ไปเรื่อยๆนะ work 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 แต่ มันจะต้องใช้กับหุ่นเร็วๆไงสำหรับไอ้ปืนอันเนี้ย <laughs> Mauler ก็ได้เออลุกก็ได้หรือว่า Luchador อะไรอย่างเงี้ยที่กระโดดเข้าไปประชิดศัตรูแต่ว่าผมว่า damage ที่มันทำได้อะมันอาจจะไม่ได้มากมายใช่ไหมเพราะว่า ความสามารถหลักๆของปืนเนี้ยมันจะทำให้ช็อตศัตรูได้ทีละหลายๆตัว ถ้าเกิดอยู่ในรัศมีใกล้ๆกันนะอ่ะและสำหรับเจ้า Bjorn เนี่ยผมใน test นี้เฮ้ยตอนกลิ้งมีรัศมีเห็นได้ชัดเจน ซึ่งถือว่าดีมากๆครับผมดูอย่างเจ้าดักอะโดนไปประมาณ ห้าหก ทีเฮ้ยตุยเลยถ้าเกิดไม่ใช้ skill heal เลือดขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยแต่ความเร็วจริงๆตอนกลิ้งตอนกลิ้งเว้ยมันต้องเร็วกว่าตอนเดินดินี่อะไรเนี่ยช้ากว่าตอนเดินบ้าบอเฮ้ยนั่นแหละครับผมแล้วเพื่อนๆล่ะครับมีความคิดเห็นว่าอย่างไรบ้างกับเจ้า Bjorn ใน test นี้ก็สามารถมาคุยกันได้นะแต่ว่าบางทีมันก็มี bug อะเออปืนยิงไม่ออกอะไรอย่างงี้ก็เซ็งๆอยู่เหมือนกันครับเพื่อนๆนะมาคุยกันสำหรับวันนี้ผมและ Bjorn ขอตัวก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายบอล